หนึ่งสองสามแม่ ลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่า ลูกเป่านี่แม่แมวในห้องโหแม่บอกกับลูกอะไรนะไม่เข้าใจ มาริฟานะลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่าอ่ะ部屋でマリファナを吸ってますか
うん。
ああマリファナอ่านมีมนี่ได้ไหมだからなんかこの猫なんか
あ
แมวนี้สูบมาริฟานาหรือเปล่าก็แบบไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่
あไม่
あ、わかった。 <laughs> แม่กับลูกว่า
うん
สูบมาริฟานาหรือเปล่าแล้วก็ลูกตอบกลับว่าไม่สูบนะ
うんうん
แต่ว่าแมวในห้อง
แมวในห้อง
ก็สูบนะ เด็กๆไทยสูบมาริฟานาหรือเปล่านะอะไร